สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนทำเหล้าบ๊วยกันค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าบ๊วยนะคะที่ปีหนึ่งจะออกมาสักหนึ่งครั้งนะคะ จริงๆก็เกือบลืมทำแล้วค่ะ แต่เข้าไปใน Facebook เห็นเขาขายกันเยอะแยะเลยนึกได้นะคะว่ามันถึงฤดูบ๊วยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาทำเหล้าบ๊วยกันดีกว่านะคะ อันนี้สั่งบ๊วยนะคะมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ search มาใน Facebook ค่ะ แล้วก็เลยลองสั่งมา 3 กิโลนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะคะ แล้วก็โหลก็โหลใหญ่เผอิญว่าช่วงนี้นะคะ หาซื้อโหลยากมาก ก็เลยจะแนะนำเพื่อนๆที่จะทำเนี่ย ปีหน้าอาจจะต้องเตรียมตัว ถ้ายังไม่มีโหลที่บ้านเนี่ยอาจจะต้องเตรียมตัวซื้อโหลเอาไว้ก่อนนะคะ โหลขนาดใหญ่สักประมาณ 4 ลิตร 5 ลิตรขึ้นไปอะค่ะ เมื่อได้บ๊วยมาเรียบร้อยนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ อาจจะต้องคอยเลือกไปเลยก็ได้นะคะ แยกไปว่า บ๊วยที่มีตำหนิหรือว่าช้ำหรือว่าเสียนะคะ หรือมีรอยแตกเราก็แยกออกนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้บ๊วยสีเขียวๆก็แยกต่างหากก็ได้นะคะ แล้วก็บ๊วยสีเหลืองๆแยกออกมานะคะ ถ้าดองจากบ๊วยสีเขียวๆเยอะ เห็นเขาว่ามันก็จะมีอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะ อย่างแรกเลยก็คือขวดโหลที่เอาไว้ดองนะคะ ส่วนตัวแนะนำว่าให้เป็นโหลขนาดใหญ่ไปเลยนะคะ ไซส์ 4-5 ลิตรค่ะ แล้วก็เป็นโหลแก้วจะดีที่สุดนะคะ เวลาเราล้างทำความสะอาด แล้วก็เอาไปลวกไปนึ่งเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันเซฟกว่านะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นน้ำตาลกรวดนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำตาลกรวดมากกว่าน้ำตาลทรายนะคะ เพราะว่ารสชาติของน้ำตาลกรวดเนี่ยจะมีความกลมกล่อมมากกว่าน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายจะรสชาติออกไปค่อนข้างที่จะแหลมนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ได้นะคะ ส่วนตัวใช้น้ำตาลกรวดค่ะ สัดส่วนก็คือ บ๊วย 2 กิโล น้ำตาลกรวด 1 กิโลค่ะ ต่อมาก็เป็นเหล้านะคะ เหล้าที่ใช้ก็คือง่ายๆคือเหล้าขาวค่ะ เหล้าขาวสัญชาติต่างๆก็ตามสะดวกนะคะ แต่ตามสูตรก็คือเขาให้ใช้ประมาณ 30-40 ดีกรีนะคะ ก็ลองหลายๆแบบค่ะ โหลหลังๆก็ใช้เหล้าไทยนะคะ เพราะว่าประหยัดงบลงไปด้วยค่ะ เมื่อลวกขวดแล้วก็ตากเรียบร้อยแล้วนะคะ ขวดแห้งสะอาดดีแล้ว ถ้าใครยังไม่มั่นใจสามารถใช้แอลกอฮอล์หรือเหล้านะคะ เช็ดอีกรอบหนึ่งด้วยก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือจะใช้เลยค่ะ แล้วก็เอาบ๊วยมานะคะ ใส่สลับกันไปกับน้ำตาลกรวดค่ะ ทีนี้พอมันเป็นโหลเล็กๆนะคะ มันก็จะมีข้อจำกัดในการใส่น้ำตาลกรวดด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะน้ำตาลกรวดเนี่ยมันมีขนาดใหญ่แต่ค่อนข้างกินพื้นที่นะคะ มันก็เลยเหมือนกับทำให้สัดส่วนเราเพี้ยนๆไป นี่ก็ลองใส่ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพอครบรอบแล้วได้ชิมเนี่ยจะเอามาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีนึงละกันนะคะ ใส่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเอาแรป ปิดฝาไว้ชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าขวดที่ใช้เนี่ยนะคะ ไม่แน่ใจว่าฝาปิดสนิทแค่ไหนนะคะ กลัวจะมีแมลงอะไรเข้าไปได้ ก็เลยเอาแรปปิดชั้นหนึ่ง แล้วก็ค่อยเอาฝาปิด ส่วนของใครที่มีฝาที่ปิดแน่นแล้ว หรือเป็นแบบ2ชั้นนะคะ ก็อาจจะไม่จำเป็นนะคะ อันนี้ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทำแท็กกิ้งค่ะ ใส่กระดาษโน้ตไว้นิดนึงนะคะ ว่าขวดนี้เราใส่อะไรลงไปมั่ง หมักวันไหน ก็คือมีรายละเอียดหน่อยอะค่ะ เพราะว่าบางทีทำไปแล้วมันก็ไม่เป็นไปตามสูตรนะคะ เราก็อยากจะรู้ในวันที่เราชิมอะค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นขวดหลังๆนะคะ ที่มีบ๊วยเหลืออยู่หน่อยนึง แล้วก็มีเหล้าเหลืออยู่จำนวนมาก เมื่อดองไปแล้วก็รู้สึกว่าสัดส่วนของบ๊วยมันน้อยไปหน่อย แล้วเผอิญว่าเก็บมะยมมาได้นะคะ ก็เลยเอามาล้างใส่เติมลงไปค่ะ แต่ขอบอกว่าพอเปิดฝาที่เราดองบ๊วยไปได้ประมาณสัก2อาทิตย์นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยทั้งๆที่อันนั้นนะคะ ใช้เหล้าไทยนะคะ แบบราคาถูกๆเอามาดองเลยล่ะค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อันนี้เพิ่งลองทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวได้ผลเป็นยังไงหรือว่าเปิดฝาออกมาชิมเมื่อไหร่นะคะ จะมาถ่ายคลิปอัปเดตเพื่อนๆกันอีกทีหนึ่งนะคะ